พรนารายณ์บรรเลงเพลงเข่าใส่ Qiu JianLiang มีคนนึงต้องร่วง ในคลิปก่อนผมได้ทำช็อตน็อกเอาท์ของ Qiu JianLiang ปรากฏว่ามีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าหนึ่งในนั้นคือผมเอง ซึ่งเขาหมายถึงคนที่โดนน็อกในคลิปอะคือเขาเอง ผมเข้าไปดูโปรไฟล์ก็พบว่าเขาคือพรนารายณ์ผู้ที่ใช้ม้าดีดกะโหลกใส่ Qiu JianLiang กีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติ บางครั้งเราน็อกคนอื่น บางครั้งคนอื่นน็อกเรา บางคนกว่าจะเก่งโดนน็อกมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง แล้วก็เก็บประสบการณ์มาปรับปรุงพัฒนาวิธีการฝึกต่อไป ส่วนไฟต์นี้เกิดอะไรขึ้น เริ่มต้นแล้วด้วย back kick กับ กางเกงสีน้ำเงินคือพรนารายณ์ กางเกงสีดำคือ Qiu JianLiang ครับ โอ้โห กระโดดเข่าลอย กรรมการนับนะครับ มา ดูว่าพรนารายณ์จะรับมือยังไงครับโอ้ยรัวหมัดของ เจียนเลียง อู้ขวาสวยครับ เจียนเลียง โดนแข้งไหม สวนขึ้นด้วยหมัดพรนารายณ์วางขวา โอ้พายุหมัดมาอีกแล้วครับ ต้องระวังครับ โอ้โหกระโดดเข่าลอยพรนารายณ์ออกมาครับ ต่อยขวาคืน แทง ใช้เข่า ให้เป็นประโยชน์โอ้โหต้องระวังให้ดีลูกแบบนี้ครับ สวนไป โอ้ย โอ้โห วางไป วางลูกหนักๆขึ้นไปทีนึง อุ้ย swing kick ต้องระวังครับเจียนเลียง แทง วางสวยคา โอ้โห back kick พรนารายณ์ หลบสวยครับ มาอีกแล้วครับ แล้วยกต่อไปพรนารายณ์โดนวางขวามา โอ้เข่าไหม โอ้ยวางแข้งครับ ระยะประชิดแทงครับโอ้เจียนเลียงก็รัวหมัด วิ่งมาเข่าลอยพรนารายณ์ ได้ไป โอ้ยได้ไป ได้ไป โอ้โหต้องระวังครับในลูกชิกกี้โอ back kick แล้ว วางขวาคืน พรนารายณ์ไล่ไป อัดขวาโอ้โหโดนตัด เจียนเลียงเข้ามาจะรัวหมัดอีกใช่ไหม พรนารายณ์ แม่นวงกันกรรมการแยกก่อน แยบไป วางขวาคืน โอ้จะกระโดดแทงเข่าครับ ต้อง เข้าระยะประชิดเหรอ แล้ววาง โอ้โหต้องระวังครับนี่ลูกนี้เนี่ย เป็นที่แพร่หลายในเทควันโดเหมือนกัน ต่อยลำตัวแล้วเตะขึ้นหัว โอ้ เข้ามาแล้ว จะจับให้อยู่หมัด ต้องเข้าไล่บี้ครับแทงไหม อู้ swing kick จบ เกมครับ ผมว่าพรนารายณ์ใจเขาได้นะเขาเดินแม้ว่าอีกฝ่ายจะออกอาวุธมาค่อนข้างหลากหลายแต่เขาเดินแบบไม่กลัว แม้ว่าจะเพลี่ยงพล้ำไปในช็อต swing kick ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพราะคงจะไม่คุ้นชินกับอาวุธประมาณนี้เพราะว่าปกติในระยะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอกับนักมวยไทยในประเทศก็อาจจะโดนวางแข้งหรืออาจจะเป็นเข่าหรืออาจจะเป็นหมัดก็แล้วแต่แต่ใครจะคาดคิดว่าเจียนเลียงจะปล่อย swing kick ในระยะประมาณนั้นซึ่งเรื่องแบบนี้มันผิดพลาดกันได้และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม